เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story บทสัมภาษณ์ระหว่างมาลาอิกะฮ์ญิบรีลหรือเทพกาเบรียลกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเป็นที่มาของโครงสร้างหลักของศาสนาอิสลามวันหนึ่งขณะที่บรรดาซอฮาบะห์กำลังนั่งอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวบริสุทธิ์ผมดำจัดไม่มีใครรู้จักเขาเลยไม่มีใครเคยพบเห็นเขามาก่อนเขาน่าจะเป็นคนเดินทางมาจากต่างถิ่นแต่ที่น่าแปลกก็คือไม่พบร่องรอยของการเดินทางใดๆผมเผ้าเสื้อผ้าสะอาดหมดจดเขาเดินมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชนเข่าทั้งสองของเขากับเข่าของท่านรอซูลเอามือทั้งสองวางลงบนขาอ่อนของท่านรอซูลุลลอฮ์ชายคนนั้นกล่าวขึ้นว่าโอ้มุฮัมมัดจงบอกฉันถึงเรื่องของอิสลามเถิดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอิสลามคือการที่ท่านกล่าวคำปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์คือการปฏิญาณตนว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์การที่ท่านละหมาดวันละ5เวลาจ่ายซะกาตถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์หากท่านสามารถเดินทางไปได้ชายคนนั้นกล่าวว่าถูกต้องอย่างที่ท่านพูดบรรดาซอฮาบะห์ยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่เพราะเขาถามท่านรอซูลุลลอฮ์แต่เมื่อท่านรอซูลตอบเขากลับตอบว่าถูกต้องซึ่งแสดงว่าเขาย่อมรู้คำตอบอยู่แล้วและถามทำไมเขาคือใครกันการสนทนายังคงดำเนินต่อไปชายคนนั้นถามต่อว่าโปรดบอกฉันถึงอีหม่านหลักศรัทธาเถิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าคือการที่ท่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์ต่อวันสุดท้ายและต่อการกำหนดสภาวะการความดีความชั่วของพระองค์ชายคนนั้นกล่าวขึ้นว่าถูกต้องอย่างที่ท่านพูดแล้วเขาก็ยังถามต่อไปว่าโปรดบอกฉันถึงเรื่องอิห์ซานหลักคุณธรรมเถิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าคือการที่ท่านทำการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุจดังท่านได้เห็นพระองค์ถึงแม้ท่านไม่เห็นพระองค์พระองค์ก็ทรงเห็นท่านชายคนนั้นกล่าวว่าถูกต้องอย่างที่ท่านพูดเขายังคงถามต่อไปว่าโปรดบอกฉันถึงเรื่องวันกิยามะห์เถิดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าสำหรับเรื่องนี้ผู้ที่ถูกถามไม่ได้รู้ไปกว่าผู้ที่ถามหรอกชายคนนั้นจึงถามต่อว่าถ้าเช่นนั้นจงบอกเครื่องหมายหรือสัญญาณของมันเถิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสัญญาณของวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลกก็คือการที่ทาสหญิงเกิดลูกออกมาเป็นนายของตนการที่ผู้ที่เคยยากจนไม่มีรองเท้าสวมใส่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแข่งขันกันสร้างอาคารสูงๆ จากนั้นชายผู้นั้นก็หายไป ในเวลาต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกซอฮาบะห์ของท่านแล้วถามขึ้นว่าโอ้อุมัรท่านทราบหรือไม่ว่าผู้ที่ถามฉันนั้นเป็นใครอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุตอบว่าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เท่านั้นที่ทราบดีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่านั่นแหละคือญิบรีลเข้ามาหาพวกท่านเพื่อสอนศาสนาให้แก่พวกท่านนั่นเองรายงานโดยมุสลิม จากหะดีษบทนี้จึงเป็นที่มาของโครงสร้างสำคัญของศาสนาอิสลามนั่นคือรุกุนอีมาน รุกุนอิสลามและหลักอิหซานนั่นเอง